คือจริงๆตอนที่เราเลือกของให้เขาอะครับส่วนใหญ่อะเราจะไม่ถามอยู่แล้วเพราะว่าทุกอย่างอะ มันเป็นเซอร์ไพรส์เนาะคือไม่ค่อยถามว่าอยากได้อันไหนอะไรเงี้ยเราค่อยซื้อแล้วเป็นของขวัญ ส่วนใหญ่ของที่เลือกมามันเลยเป็นของที่ จะเป็น limited ส่วนใหญ่ในช่วงนั้นไม่ว่าแบรนด์อะไรก็ตามนะถ้ามันออกอารมณ์แบบ limited มาก็จะซื้อก็จะสั่งมาไว้ให้อย่างเช่นใบตั้งแต่ซื้อคือ น่ารักมากเลยนะ
น่าเออใช่ใบนี้ก็น่ารักมีช่วงนึงก็ใช้เยอะบ่อยมาก
เราใช้ แต่ใช้เป็นหลักครั้งอะจำไม่ได้แล้วว่ากี่อันนี้ออกมาครั้งเดียวจริงๆคืออะไรอย่างเงี้ยมัน limited อย่างเช่นใบนี้อันเนี้ยมันออกมาตรุษจีนปีมังกรปีที่แล้วแล้วมันไป X กับโปเกมอนเนาะเฟนดี้ แล้วมันก็เอาตัวมังกรมาแปะแล้วมันก็บอกว่าเนี่ยคือคอลเลกชันปีมังกรของมัน เราก็สั่งมาให้เพราะว่ารู้สึกว่า มันคือ limited
แล้วนี่ไม่เต็ดเหรอ
นี่ก็เต็ดมากก็คือมีช่วงหนึ่งกระเป๋าเนี่ยเขา custom ให้ก็คือเขียนอะไรก็ได้ เราก็เขียนชื่อเขาไปบนกระเป๋าในรุ่นกระเป๋าที่ฮิตที่สุดของเขาหรือใบที่เป็นกระต่ายข้างบนอย่างเงี้ย ก็มันเป็น limited ในช่วงหนึ่งของหลุยครับ ซึ่งไม่ค่อยทำลายการ์ตูนออกมาพอทำลายการ์ตูนอันเนี้ยเป็นของที่ให้วันแต่งงาน ครบ1วันเนาะถ้าใครเห็นในคลิป ก็อย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งที่เขาทำตัวรุ่นแบบ special มาเป็น bamboo ใช่มี3รุ่นเป็นเพชรอย่างนี้เลยแต่ว่าเป็นคนละทรงกัน3แบบแล้วให้เขาเลือกว่าเขาชอบอันไหนเขาชอบทรงนี้มากที่สุด ทรงนี้คือทรงฮิตของ กุชชี่นะกุชชี่ อันเนี้ยเป็น Loewe ไป X กับ Ghibli Studio อ่ะอันนี้มันไป X กับเรื่อง Spirit Away เนาะเราก็สั่งมาให้ใบนี้ หมดเร็วมากโซเอาเร็วมากกระเป๋าพวกเนี้ย อันเนี้ยก็เป็นช่วงหนึ่งที่มันไป X กับตัว Art Toy ชื่อ Alex Face เราไปเจอเราก็ซื้อให้เขาเลย
จำได้เลยวันนั้นวุ่นวายวุ่นวายพี่พีก็แบบอันไหนอันไหนอยู่เนี่ย วุ่นวายแล้วแบบอ้าวพี่พีอะไรอ่ะวุ่นวายวุ่นวายเลยพี่พีก็แบบอันนี้ไหม <laughs> ยังวุ่นวายชีวิต
คือกระเป๋าแต่ละใบอ่ะตอนที่ซื้ออ่ะอาจจะจำช่วงเวลาไม่ได้แต่จำ story มันได้ว่าทำไมถึงซื้อมันมาหรืออย่างใบดำข้างหลังนะหลุยอ่ะคือเราสาวกหลุยไง อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ฮิตมากของหลุยส์วิตตองอ่ะ ทรงเนี้ยครับ อันนี้น้องลิซ่าใช้
ลิซ่าถือ
ใช่
ไม่มีไม่ได้ต้องมีจ้าใบเนี้ย
ก็เลยซื้อให้เขาเพราะเขาอ่ะ ไปลองมาหลายรอบในช็อป แล้วก็ไม่มีของมันโซเอานะตัวเนี้ยไม่มีของ เราก็ซื้อไว้ เอาหาโอกาสให้ เพราะว่าตอนไปลองในช็อปไม่ชอบเป็นแบบเลือกเลยอะเดี๋ยวซื้อให้ไงไม่ชอบวิธีนั้น ชอบให้มันไม่ได้ก่อน อันนี้ผมซื้อให้วันเกิดจำได้เลยวันเกิดที่ให้พร้อมโรเล็ก ก็คือแม่ซื้อสีทองไปทรงนี้เลย แล้วมันยังไม่ออกสีดำหรืออะไรไม่รู้อะเรารู้สึกว่าเขาก็ชอบสีทองของแม่แต่ว่ามันจะซ้ำกับที่แม่ซื้อครับก็เลยซื้อสีดำเงินให้เขา
บุ๋มก็เลยซื้อมือสองเป็นสีนี้มา สีทอง
เนี่ยสีเดียวกับที่ เขาไปเห็นที่ตอนที่แม่ผม
ใช้คำตอบไปนะ มือสองแต่ว่าไม่เคยหิ้วเลยนะ
ใช่มันเป็นคริสตัล
พอได้ไหมแต่งตัวอย่างนี้แล้วก็ลายเสือแล้วก็